สบายดีพี่น้อง ต้อนรับพี่น้องเข้าสู่ช่องบ่าวดาวบ้านนา บรรยากาศยามแลงๆ พี่น้อง ได้ยินเสียงบ่พี่น้อง ไผเนาะบัดนี้ อ้าว น้องเนยทำอะไรอยู่ตรงนี้ ระวังตกเถียงนาเด้อ ป๊าด พี่น้องเอ้ย ฝุ่นนะ สงครามแย่งเส้นอีกแล้ว กินเส้นทั้งวันเลย เอา
กินหมูกระทะเด้
ฮะ
กินหมูกระทะเด้
โอ้ย กินให้ดูดันแท้เลย พักก่อน อยากกินหมูกระทะ
จ้ะ
อยากกินอีกเลย
จ้ะ
พอแล้ว ป้าลุงว่า กินดูหลาย ปุยข้านนี่ข้านพี่น้อง พุ้นแล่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 น พุ้น พุ้น มักแล่นเล่น ผู้แม่นะฮ้องแย่แย่แย่อยู่ นักละ อยากแล่นขึ้นไปเถียง เนย เนยแซ่บอยู่บ่
แซ่บ
กินอีหยัง
กินข้าวปุ้น
กินข้าวปุ้น บ่ใส่พริกเนาะ ยันเผ็ด มาแต่ไสนี่ บอกป้าลุงมึงดูลูก กินก่อน กินก่อนจังหวะ
มาแต่ผู้กินเจ๊จ้า
มาแต่เบิ่งพ่อเข็มเพิ่นเตะตะกร้อพี่น้องเอ้ย <laughs> หัวยังกังต้องอยู่ พาไปลุยบักหว่า กินแต่บักหว่า กินข้าวปุ้นเพิ่นกินเบิดจับใหญ่หนึ่งพี่น้องเอ้ย กินให้เบิดเด้อจ้า อย่าให้เสียของนะ แซ่บอยู่บ่จ้า
แซ่บ
แซ่บ เฮาปรุงให้เพิ่นพี่น้องเอ้ย บอกว่าใส่อยู่บ่พริก มันเผ็ด เฮาก็กินเบิดละถ้วยหนึ่ง มันหิวข้าวแม่น้ำกินแล้วเนาะถ้วยหนึ่ง เหลือแต่น้องเนย หิวข้าวแล้วก็สัดใส่สัดใส่โลดผู้เดียว นั่งกินคักแท้ๆ ตีนก็จะมีแต่บาด เริ่มสิใหญ่ขึ้นแล้วบ่นี่ เริ่มสิอ้วนขึ้นแล้วบ่นี่ <laughs> ว่าซั่น เช้าแขวเฮียน เบิ่งน้องเนยไปตลอดพี่น้องเอ้ย เบิ่งว่าเพิ่นใหญ่สิใหญ่ส่ำอหลีดบ่ เข้าโรงเรียนแล้วนี่จักหน่อยนี่ ไปอยู่บ่โรงเรียน ไปพร้อมคำพองเด้อ มีหมู่ไป แล้วก็ปั่นรถถีบติ๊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 บไปเลย
โรงเรียนเฮาไกลแล้วบ่
เออ ไกลเติบ อยู่บ้านนาโมงพุ้น อยู่บ้านนาโมงพุ้นโรงเรียนลอยนะ สุดเอาสุดเอาปะลุงเลยจุดเบิดเลย โอ้กินเก่งแท้โพด
หิวแห้ง
หิวแห้ง <laughs> พากันสัตว์ใส่ผุละถ้วยกำลังเนย กำลังหนึ่งขาวพี่น้องหนึ่งขาวแรงเตรียมเห็ดอยู่เห็ดกินแล้วก็สิไป ปลูกผักบุ้งนำ ผักบุ้งกระแซ่ไว้
มันก็จะปลูกน้ำ
ฮะ
มันก็จะปลูกน้ำ
กินเลยล่างเองเป็นอยู่บ่ เป็นว่าสัน อันนี้สร้างก็ยังหกอยู่เดี๋ยวสิปัดพี่น้อง งัวไม่หยา เต็มหญ้าอ่อน เงียบสงบอยู่เที่ยงนา จนเบิดบาดนี่ ไปลงไปเบิงสวนพี่น้อง
สบายดีพี่น้อง สบายดียามแลงๆพี่น้องเอ้ยตะเว็นก็ตกเรียบร้อย นี่สิเป็นต้นมะฮุ่งพี่น้องเอ้ยปลูกไว้เบิ่งซื่อบ่ได้ปลูกไว้กิน <laughs> มันออกมาบ่ได้ก็เป็นแต่โตผู้ ตอนนี้สิเป็นแต่ผู้ตัวแม่แหละพี่น้องมาเบิ่งนำกัน กำลังสิปลูกผักบุ้งว่าซะก้อนไม้ฮะกำลังยาวขึ้นไปละ
สบายดีพี่น้อง
ปลูกผักบุ้งพี่น้องผักที่
ปลูกง่ายเนาะ
เอาไป ไปปลูกซอยกัน
มีใจยังมีใจอยากปลูก หลายๆอย่าง
จะเขาไปเหยียบตี้ก็ออกมาอยู่นอกแต่ว่าปลูก ออกมาอยู่นอกนานจังปลูก เขี่ยลงให้มันเพียงกันจังปลูก ปลูกวะเนี่ย
ปลูก
ถมไว้
ผักอันนี้มันก็บ่แพ้หยาเนาะ หลายโพด มันเป็นเบิดจ้ะ เป็น หลายต้น
นี่คือเป็นต้นมะฮุ่งผูให้นะเป็นดอกฮุ่งผูอีกแหละ พี่น้องเอ้ย ปลูกต้นมะฮุ่งน่ะบ่ได้กินดอก เป็นแต่ตัวผู้
ตัวแม่ไม่ได้เปลี่ยน
เนี่ยขึ้นพี่น้องเอ้ย เริ่มบริบัวระบาดมันเนาะ นี่ว่าเบิ่ง
อยู่สวนตอนนี้น้องเนยกำลังปลูกผักบุ้ง ให้เพิ่นปลูกแล้วนะ ตามใจเพิ่นอยากปลูกก็ได้ค่ะ ปลูกซี่ห่างน้อยหนึ่ง สำหรับแหละ โอเค ได้เรื่อง
เออเรียกมา
เบี้ยดอกอัญชันเท่ากับเป็นเลยนะ ฮะสิเบี้ย หญ้าตีบลูกขึ้น หญ้าดกดี
ทำไมย่างขึ้นเด้
เจ้ามาหุ้งจะปลูกบ่นี่
เพราะน้ำมันย่างขึ้นเด้
พอได้แก่ได้พริกอีกแล้ว มันใหม่ก็ต้องไป แก่พริกเป็น มันบชนะหยามดู ก็ไผ่เฮาตีบ่ขึ้นเนาะพระเจ้าบอกให้เอาคุ้นคูน คูนขึ้นเหรอ
บ่ได้ใส่ฝุ่นมาน่าจะเอาฝุ่นมาใส่มัน
หาโพดโพพี่น้องเอ้ย พักแพ้เลยก็ มันบ่แพ้หยานะ คันนี้ชนะหยาเนี่ยมันสิ เกิดลายอยู่ เนย เป็นไรลูก สิรอดดีบ่ปะลุงเอ้ย เบิ่งสิปลูกซอยเพิ่นก็มื้อหน้าจึงมาเสีย ได้เนยเขาไม่นำปลูกให้นะ เบิ่งกันว่ามันสิติดบ่พี่น้อง อันนี้ซื้อมาแต่ปักซองแหละ ช่วงนี้ก็แม่นเบิดได้พี่น้องเอ้ย น้องเนยปลูกกับพ่อแม่ แม่นเบิด
เด็กคอย ห้อยมือ
ห้อยมือ เจือนห้อยมือผู้พี่น่ะ คือว่ามันติดแต่กับ ตัวหนาก็ต้องซื้อพี่น้องเอ้ย กินเองโยนมาเรียบร้อย ผักบุ้งนะโยนมา ไม่นำปลูก ยังได้กิน โย่ยาย เดี๋ยวก็ลำลามอยู่
เอาปลูกท้องไหน
ขี่รถไปเยี่ยมเยี่ยม ผักบุ้งยามมื้อแลงพี่น้องเอ้ย สวน
มันได้กินไวกว่าเฮาหว่านนี่ได้ เพื่อมันแตกขึ้นคราวเดียวนะ
มีแต่ตอชุมเฮาเด็ดมา มันตัวนั้นบ่งามเนาะงามมัน คักบ่อยากปลูกผักบุ้งไม่ได้จะชิมาปลูก ถ้าอยากปลูกนะคะ
จะเอาออกมาเบิดนะ
เออไม่น่าจะปลูก อ้าวมันสิเป็นใบเลย
ไม่ตาย
สีเดี๋ยวเขาก็เสียน้ำมาหดมัน เดี๋ยวก็น้ำมาหดมันจะมาเหี่ยวมันจะติดเลย อันนี้นั่นนี่มันสิติดอยู่แล้ว เอาสิปลูกฮะมันขึ้นเทิง ปลูกเลยนะปลูกไปเลย นี่ก็ได้ มันขึ้นก็งามเลย ใหญ่ไว้เด้อกินกับแกงหน่อไม้เด้อ บอกมันใหญ่สูงไว้เด้อให้น้องเนยกินเด้อ น้องเนยอยากกินผัดผักบุ้งแล้ว
เอางานบ่มาปลูก มาจะคือปลูกเที่ยวกัน
อย่ามัน ได้กินหน่อยเดี๋ยวไปจัก เนย สงสัยอยู่ กดเหงามันเห็นๆพอ
งา
อยู่สวนพี่น้องเอ้ย
เท่านี้ก็มีแต่ต้นมะฮุง มาปลูกติดกันพอ ยันเป็นตัวผู้อีกอยู่ เพราะว่าที่ปลูกนี่ตัวผู้
เดี๋ยว สิเข้าไปเบิ่งใน YouTube วิธีการทำต้นมะฮุงผู้ให้เป็นต้นมะฮุงตัวเมีย
ตัวแม่พระเจ้าบอกให้อันศีลมนุง
มันจะ
มันสินขาดมนุงให้มันเลย
ใหญ่อะ
ก็เป็น
ตั้งหมักตัวผู้อะไรล่ะอยู่แถวนี้น่ะปลูกปีได้กับตัวผู้เบิด
เท่านี้นะ มันขึ้นนี่พี่น้องเอ้ยมาเด็ดเอา กิน สะดวกกินกับป่นกับแจ่ว ดีมากเลยน้องเนย ช่วยแม่น้ำปลูก สีกันใช่ค่ะ มันขึ้นขยะไอ้ลูก นี่ เบิดเอาไปเนย
จ้ะ เฮ้ยอย่าปักบุก
เอามาเนยลงมาเนี่ยจะปลูกซอย อันนี้ผักแป้นพี่น้อง นี่คือผักแป้น
หับหับหับ
นี่หับหับอีกแล้ว กดไอ้แหนนด้วยนะมันจะตาย
ปลูกง่ายผักบุ้ง มันแค่หากมันถืกดินมันก็ติดแล้ว
ขึ้นอะไรได้นี่เนาะนี่พอได้เก็บ ผักหญ้าที่หัวหญ้านั่นลูกลาย ต้องดูแลมันดีๆ ทางนี้ดู นี่ค่ะ ป้าแต่จะตัดเห็นไหมมันแตก ใบขึ้นไปเลย
คือคันจะให้มันเป็นตัวแม่นะเพิ่นว่าก่อนสิปลูกนะหักหากแก้วมันออก ตอนเป็นเบี้ยน้อยนะ เออ หักแก้วมันออกแล้วเป็นตัวแม่
โอ้ขนาดนี้ปลูกยังว่าสุด ให้มันปอกเนาะ ส่วนถ้ามันหก
ฝนตกใส่หญ้าก็ขึ้นไวๆ เบิ่งบักพริกเราก็ งามอยู่เด้พี่น้องเอ้ย
ขึ้นก็ได้
รถเด้อปลูกทัน
ทำไมขึ้นเขาเนี่ย ขึ้นมันแจกคือ นั่นนะ
บ่ต้องขึ้นดอก
ทำไปขึ้น ท่าน แน่ๆไปเลย ไปตั้งเอาน้ำมาหดก่อน
จะบัวน่ะเด้อ จะบัวเด้อ
ที่เถียงนาเนาะคือเก่าพี่น้องเงียบ
โอ้ยต้นกะเพราเขากะ หาขึ้นแท้
บัวก็แต่ไม่น้ำ จะบัวกับแม่
เนี่ยขึ้นโพดเนาะ
มันใช่ต้นมันนะ
ต้นกะเพราเลยเนาะ
ไม่ใช่
กินไว้ให้งัวกิน
มารดสวนดีกว่า
ไปเอาบัวใหม่นะ
มือเปื้อน
ล้าง
ขึ้นโพดเนาะ
บัวยังไง
นั่นแหละ บัวใหม่
มีบัวยังคันบัวใหม่เลย
ฝนตกใส่แล้วหญ้ามันขึ้นกะด้อพี่น้องเอ้ย ขึ้นไวไว งาม คราวเดียวนึงงาม
ขึ้นอยู่มันกะ โอ้ย บ่ไหวนำหญ้าพี่น้อง เดี๋ยวนี่บ่เอาเลย มาแม่ มา แม่น้ำหิวมา อยู่ได้อยู่ ตาบ่อยช่อย
ยักษ์เด้
พ่อหิวช่อย
ไป ไปยัง
ซื้อมา
เอาไป
หดตัวใดก็
หดโตปลูกหั่นเด้ น่าสิหดซะ
เอา น้อยแล้วหดเด้อ ง่ายน้อยจ้ะ
ไปข้างพู้น ไปข้างพู้น หด
เบิดแล้ว
ฮะ
อุ้ย เบิด
เนอะ โอ้ อ้าว เดี๋ยวพี่น้องเอ้ย โอเคเนาะพี่น้อง สำหรับคลิปนี้กะขอโตลาเลยเด้อพี่น้องเด้อ ค่ำแล้ว ขอบคุณที่เข้ามารับชมพี่น้องเอ้ย
สบายดีหลังกล้องเด้อจ้า หดอีกก่อน เดี๋ยวมันเหี่ยว